สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ มาดูนะคะ น้องตันจะให้ดูผักหวานช่างเทิดนะคะ ค่ะป่งยอดเต็มต้นเลยค่ะ วันนี้นี่ค่ะ เมื่อเมื่อวานนี้ยังสั้นๆเองเนาะค่ะ ยังสั้นๆเลยมื้อนี้ยาวเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พอดีแกงเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะเก็บ นะคะช่างเทิดเพิ่นว่าเอาไว้ให้ลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะ ลูกสาวเพิ่นก็ไม่มาเอาสักทีเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้ให้ลูกสาวกกช่างเทิดเนาะค่ะ ค่ะผักหวาน ต้นนี้เพิ่นแพงมากเลยแพงไว้ให้ลูกสาวเพิ่นว่าค่ะ แพงให้ไว้ให้ลูกสาว ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาเอาวันไหนเนาะค่ะ เริ่มยาวแล้ว อันนี้คือผักหวานปลูกธรรมชาตินะคะปลูกธรรมชาติ คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยนะคะ น้ำก็ไม่ได้ค่อยรด ทิ้งแบบทิ้งแบบธรรมชาติเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ออกมายอดเต็มเลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ น้ำก็ไม่ได้รดเนาะค่ะ อาทิตย์หนึ่งรดทีหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ต้นต้นเล็กเนาะค่ะ อันนี้ต้นใหญ่ก็นู่นค่ะ มันสูงนะคะ มันสูงก็เลย เด็ดยอดไม่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าอยู่สูงเกินไปเนาะค่ะ อยู่สูงเกินไปก็เลย ค่ะ อันนี้คือ นี่ค่ะป่งยอดเต็มเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย แหนแดงเนาะค่ะ อันนี้คือเอามาเอามาแค่นิดเดียวมาปล่อยใส่เฮ้ยแผ่อย่างหลายเลยค่ะ เพิ่นเอาไว้ว่า เอามาไว้ให้ไก่เพิ่นเนาะค่ะเนาะเอาไว้ให้ไก่แหนแดงช่างเทิด ค่ะ อันนี้คือเบี้ยผักหวานเนาะค่ะเบี้ยผักหวานนี่ค่ะ อันนี้คือผักหวานอันนี้คือออกตามรากเนาะค่ะออกตามรากคือนี่ค่ะ ของต้นนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่เลยเนาะค่ะช่างเทิดเพิ่นซับนะคะเพิ่นซับ สับสับสับแล้วก็สับลงไปประมาณคืบหนึ่งเนาะค่ะสับลงไปประมาณคืบหนึ่งแล้วก็ พอนะคะ แล้วก็รดน้ำแล้วก็ผักหวานก็จะแตะเอาตาม ตามหะเนาะค่ะเนาะตามรากของผักหวานนี่ค่ะ อันนี้คือเบี้ยที่ออกจากต้นใหญ่ต้นนี้เนาะค่ะหลายต้นเลยค่ะ เป็นสิบกว่าต้นเนาะค่ะนู่นมุมรั้วก็มีนะคะ มุมรั้วก็มี นี่ต้นนี้ก็เริ่มเป็นยอดเต็มเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นยอดเต็มเหมือนกันเลย นี่ค่ะ ผักหวาน ปลูกธรรมชาติ โอ้โห อันนี้ เป็นดอกแล้ว ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้ว อันนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะค่ะ เพื่อนภาษาบ้าน บ้านผู้ไทยเพื่อนเพื่อนก็ว่า ต้นผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ คนแก่เฝ้าบ้านค่ะ ต้น ชื่ออีกอีกชื่อหนึ่งก็คือ ต้นอะไรกวักอะไรเศรษฐีนี่แหละค่ะ มีให้เรียกหลายชื่อนะคะเนาะ อันนี้คือไม่ได้นี่ไม่มียอดไม่มีใบนี่เพิ่งป่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นใบอย่างเดียวนะคะ กำลังนี่ค่ะ ดอกสวยเลย ดอกงามเลยค่ะ ดอกงามมากเลย ค่ะ โอ้ย อันนี้นี่ค่ะ อันนี้ก็แตกยอดเลย โอ้ นี่ค่ะ ออกหมดแล้วนะคะ อันนี้คือ ผัก ผักสะแงะนะคะ ผักสะแงะหว่าน หว่านไว้ให้ลูกสาวนะคะเนาะ ลูกสาวเพิ่นจะเอาไปปลูก นะคะ ก็เลย แม่หว่านไว้ให้หน่อยเนาะค่ะ ก็เลยหว่านไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ผักสะแงะเอาไว้ถ้าแกงเซอ แกงใส่หน่อไม้นะคะ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บนะคะ ค่ะ โอ้ย อันนี้ หักเลย อันนี้คือมะคูนตกลงหักเลยเนาะค่ะ แก้วสารพัดนึกโบราณเนาะค่ะ ตัวนี้กำลังทางยอดมือเนาะค่ะ นี่ยอดเล็ก ค่ะ ละมุดก็ นี่ค่ะ สุกหมดแล้วนะคะ สุกหมดแล้วพอดี แม่ของน้องตั้นเพื่อนมา เด็ดเอาไป ไปบ่มนะคะเนาะไปไว้ให้มันสุก นี่ค่ะ พ่อพ่อชอบกินนะคะ พ่อชอบกินละมุด นี่ค่ะ แต่ว่ามาหวานมากเลยเนาะค่ะ หวานหวานหวานอย่างคักเลยเนาะค่ะ อันนี้คือปูธรรมชาติ แต่ว่าหวานหวานเนาะค่ะ ปูธรรมชาติหวานขนาดเลยเนาะค่ะ หวานจริงๆ ค่ะ ผักหวาน ผักหวาน ค่ะ นี่ก็ช่างเทิดก็ออกออกไปก่อนแล้วนะคะ ช่างเทิดเพิ่น ขี่รถ ขี่รถไถไปทำงานนะคะมื้อนี้ขี่รถไถไปทำงาน จอดจอดซาเล้งไว้ที่บ้านเนาะค่ะ ขี่รถไถไปทำงาน อ่า อันนี้คือ มะม่วงหาวมะนาวโฮนะคะ อันนี้กับปูธรรมชาติคือกันค่ะ แต่ว่าพูดอะปีนี้ดกคักเนาะค่ะ ดกมากเลย ลูกดกมากเลย นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่สุกแล้วค่ะ นี่อันนี้สุกแล้ว อันนี้สุกแล้ว ถ้าลูกดำก็จะไม่ ก็จะไม่ส้มมากนะคะ จะไม่เปรี้ยวมากก็กินได้เลยค่ะ จะไม่ส้มหลายนะคะ เริ่ม หืม ค่ะ นี่ มะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ปลูกทิ้งไว้ กล้วย อืม ค่ะ กล้วยก็ไม่สมบูรณ์เท่าเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้น้ำไม่พอ น้ำไม่พอ อันนี้คือเง่าเดียวต้นเดียวนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโหนี่ ต้นเดียวนะคะ แตกออกเป็นพุ่มนี่ค่ะ พุ่ม พุ่มใหญ่เลยนะคะ นี่ ดกมากค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ โหจริงด้วย ส้มปี๊ดเลยค่ะ ส้มปี๊ดเลย ส้มขักส้มแหน่เพิ่นว่าค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่อง ช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่าน คิดสิ่งใดสมดังปรารถนาค่ะ ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กราบสวัสดีจ้า ค่ะ มื้อนี้แดด แดดแจ่มเลยนะคะ แดดแจ่มเลย อันนี้มะม่วงแก้วตะกี้ตะเก่านะคะ ไม่ใช่มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ อันนี้มะม่วงแก้วโบราณ ค่ะ